อ้าวสลับข้อมือกางแขนบีบลำตัวเอาด้วยกดส้นเท้าลง เย่ เนี่ย เดี๋ยวจะถอดโกนทิ้งเลยบอกให้กดส้นเท้าลง นี่เหมือนบินโอ้โหท่ามันเทพ เทพโพงาม เวลายกตัวเราโอ้โหไม่ได้เรื่องแหมท่าเดินนี่ยอดส้นเท้าเปี้ย เย่ เลิกทำ เลิกทำเอามือวางไว้หน้าขาแล้วหงายมือขึ้น บีบข้อศอก วางไว้หน้าขากดส้นเท้าเตือนน่องเครื่องมือเท้าหลักเครื่องมือค้ำม้าหลักมีน่องน้ำหนักตัวบางเหียน เตือนน่องสายเอว ตั้งขามาท่าตรงนะครับท่าตรง สายเอวนะ สายเอวตามจังหวะม้าเดิน ผู้ขี่เตือนน่องให้ม้าเดินก้าวยาวมากขึ้น เร็วขึ้นบีบน่องสายเอว กดส้นเท้าบีบให้โดนตัวม้าขาแล้วนะครับแล้วก็สายเอว นี่ จับเหมือนไหมครับผม ทดสอบความเร็วกันไม่จับนะ ไม่จับเหมือนแล้วสองคน แซงวินเนอร์เลย
10 นาที 6 โมง
อ๋อแล้วใครแพ้ ผู้ขี่ทั้งสามคนเอามือจับเชือกขาว ตรงหัวอาน โอ้โห กดต้นเท้า ดี อีกยกหนึ่งอีกยกหนึ่ง10 รอบ เร็วขึ้น วิ่งเรียบยกตัววิ่ง ดี เวลาวินเนอร์ยกไม่ต้องสูงสุดแค่นี้ยกกดยกนิดเดียวกดส้นเท้าลงระยะขาไปข้างหน้า เอาบีบข้างหน้า ดี อ้าวผู้ขี่เอามือขวาขัดหลัง เย่ยกตัว ลูซี่เก่งมากเย่ ลูซี่เก่งมากเลยไปเรื่อยๆ เอาเปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือมือขวาจับเชือกมือซ้ายขัดหลัง เย่ อ้าววินวินไม่ต้องพูดก็ได้ยกให้เข้าจังหวะวินวินน่ะยกให้เข้าจังหวะ เย่วินวินเอาเปลี่ยนมือ เย่เวลามือข้างหลังดันเอวแล้วแบะไหล่ดันเอวไปข้างหน้าแล้วแบะไหล่ ลุกขึ้นไม่ต้องสูงลุกระวางก้นลงเบาๆ1 2 1 2 1 2 1 2เหนียวดีแล้วไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆดี เอาใครปล่อยได้สองมือคนนั้นพักก่อนเอามือข้างหลังสองมือ วินวินเก่งมาก